อี พี นี้นะคะ ไม่ชินเลยอะก็คือจะมาพูดถึงเรื่อง beauty การโกงอายุ ทรายเนี่ย หลายคนรู้แหละว่า อายุไม่น้อย แต่ไม่บอกหรอกว่าเท่าไหร่ <laughs> อะไรของมึงคะจะพูดทำไมเนี่ย แต่บอกว่าไม่เด็กแน่นอน ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็คือจะมาเล่าให้ฟังว่ามีวิธีการยังไงในการดูแลร่างของตัวเองบ้างให้สดใสปิ๊งปังตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าได้ ซึ่งจริงๆอาจจะมีคนที่ทำได้เก่งกว่าทรายนะ ข้อแรกเลยก็คือเราจะต้องดื่มน้ำค่ะ ดื่มน้ำเยอะมาก ดื่มแบบดื่มเป็นวักเป็นเวร ดื่มทุกเมื่อที่นึกได้ ดื่มตลอดเวลา ดื่มให้มันแบบไฮเดรตร่างกายเข้าไปเยอะๆเลย เพราะว่าร่างกายที่ขาดน้ำไม่สามารถที่จะดูเปล่งปลั่งและชุ่มฉ่ำได้เลย sorry ใครที่รู้จักทรายนะคะ จะรู้ว่าทรายอ่ะติดพกขวดน้ำแบบขวดลิตรอ่ะแบบ อย่างนี้เลย มาเป็นสิบปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เด็กเลยก็คือโต๊ะทำงานทรายจะเป็นโต๊ะ อยากรู้ว่าโต๊ะไหนโต๊ะทรายคือโต๊ะนั้นจะมีขวดน้ำขวดลิตรวางเอาไว้โดยที่ทรายไม่ค่อยสนใจยี่ห้อเท่าไหร่ด้วยแบบซื้ออะไรได้ก็กิน เพราะว่าร่างกายเรานะคะ ประกอบไปด้วยน้ำถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะสวยได้อย่างแรกเลยเราก็ต้องดื่มน้ำค่ะ ดื่มเท่าไหร่ทรายดื่มอย่างน้อย สาม ลิตร แต่จะบอกว่า สาม ลิตรสำหรับทรายไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ตอนแรกๆมันยากมากเลยนะในการที่จะบังคับตัวเองให้ดื่มน้ำบอกเลยว่ามันจะต้องฝึก ตอนแรกๆก็คือแบบว่าเฮ้ยนึกลืมจะต้องดื่ม เฮ้ยต้องดื่มแล้วเหรอ แต่ก็ฝึกฝึกฝึกไปเรื่อยๆ เพราะว่าความลำบากของคนที่ฝึกดื่มน้ำก็คือ พอดื่มน้ำเยอะขึ้นมันก็จะต้องไปเข้าห้องน้ำไปฉี่เยอะขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่ามันไม่สะดวกมันก็จะไม่อยากจะดื่มน้ำเยอะเพราะว่าหาที่ฉี่ลำบาก เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกทำงานในที่ที่มันมีห้องน้ำดีๆ สะดวกที่จะไปเข้าด้วยค่ะ เราถึงจะฝึกตัวเองให้ดื่มน้ำเยอะๆได้ ประสบการณ์ตรง ต่อมาสิ่งที่จะต้องกินให้ถึงก็คือโปรตีนค่ะ เราได้ยินกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ว่าโปรตีนก็คือสารอาหารที่จะมาเสริมกล้ามเนื้อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากินโปรตีนไม่ถึงเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่มีอะไรมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ เราก็จะไม่แข็งแรงนะคะ และที่สำคัญก็คือใบหน้าของเราเนี่ยนะคะ มันจะต้องประกอบด้วยกล้ามเนื้อด้วย ร่างกายส่วนอื่นๆด้วยแหละ ไม่ว่าจะเป็นแขนขาลำตัวอะไรใดๆเนี่ย เราควรจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง คือออกกำลังกายก็ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าทานโปรตีนไม่ถึงเราก็จะไม่สามารถมีกล้ามเนื้อที่มัน พอได้ สัดส่วนโปรตีนที่จำเป็นจะต้องกินให้ถึงเลยก็คือ หนึ่ง กรัมต่อ หนึ่ง กิโล ก็สมมติว่าทรายน้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัมใช่ไหมทรายก็จะต้องกินโปรตีนอย่างน้อย สี่สิบหก กรัมต่อวัน แล้วโปรตีนมันเป็นอะไรที่มันไม่สะสมด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าวันนี้กินไม่ถึงร่างกายก็จะดึงส่วนดีๆไปใช้ แต่ถ้าเกิดว่าเรากินถึงร่างกายมันก็จะเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไง เพราะฉะนั้นโปรตีนเป็นอะไรที่จะต้องกินทุกวันเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยลุกยังค่ะ ถ้าเกิดว่าคนที่คนที่แก่ที่ดูแก่เนี่ยนะ ก็เพราะว่าโปรตีนเขาหายไป ไม่ว่าจะเป็นชั้นหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ไม่มีอะไรที่ไปพยุงชั้นไขมันบนหน้าหน้ามันก็จะเหี่ยวแล้วก็หย่อนคล้อยลงมาค่ะ และต่อมาก็คือเมื่อเรากินโปรตีนถึงแล้วเราก็จะต้องออกกำลังกายค่ะ แต่ทรายออกกำลังกายอยู่ที่วันละประมาณ สิบ นาทีแค่นั้นนะ ก็คือออกตามความพึงพอใจแล้วก็ไม่ได้สนใจมากว่าจะต้องแบบเฮ้ยเอาให้มันลีนขนาดนั้นเอาแค่ว่าเออกระปี้กระเป๋าแล้วก็มีแรงไปทำงานต่อก็พอ เพราะว่าคือมีคนบอกว่าถ้าเกิดว่าออกกำลังกายมากเกินไปเนี่ยมันจะไปเผาผลาญชั้นไขมันดีๆ แล้วมันจะทำให้เราดูแก่อีก ก็เลยแบบเออเอาวะงั้นออกขำๆก็แล้วกันเอาเป็นว่าออกถือว่าเอ๊ะแตะมือออกแล้ว ส่วนอาหารเสริม จริงๆไม่ไม่นิยมอาหารเสริมเท่าไหร่เลยค่ะ ในเมื่อมันมีปลาสดผักสดเนื้อสดก็กินของสดจริงไหมแต่แต่มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่คิดว่าเออกินก็ดีเหมือนกันนะ ก็คือ collagen ค่ะ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อ เออเพราะว่าไปเห็นตลาด collagen อะ collagen market ใช่ไหมคะ มันมีมูลค่าการตลาดนะสูงมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ แล้วมันก็มีแนวโน้มความเติบโตเป็น สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันสามสิบสอง ด้วย เฮ้ย มันจะโตขนาดนี้ มันเป็นเพราะว่าอะไร มันเป็นเพราะว่า collagen มันได้ผลจริงๆหรอ ซึ่งมันก็มี paper ออกมานะคะว่า collagen เนี่ยมันเป็นส่วนผสมหลักของผิวหนังเราเลยค่ะ ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผิวหนังเราเนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วย collagen ซึ่งหน้าที่ของ collagen เนี่ยมันก็อย่างที่คุณทุกคนรู้แหละเนาะว่ามันก็จะทำให้มันทำหน้าที่ให้บีบแล้วมันกลับมาได้อย่างเงี้ย เออ แล้วมันก็จะทำให้ผิวหนังเราเด้งดึงได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าไอ้ collagen พวกนี้เนี่ยนะคะ มันจะนับถอยหลังค่ะ คือมันจะหายไปทุกๆปี ปีละประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เราอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นต้นไปนะคะ คือของทรายก็คือเดินหน้าถอยหลังมานานมากแล้วค่ะ แล้วพอ collagen มันลดลง นอกจากความยืดหยุ่นของผิวเนี่ยมันจะลดลงแล้วนะคะ มันก็จะทำให้ผิวหนังเราเนี่ยเริ่มเป็นริ้วรอย แล้วก็เริ่มแห้ง แล้วก็เริ่มย่นด้วย <sighs> แล้วทำไงอ่ะ เราจะปล่อยมันไว้แบบนั้นเหรอ ไม่ปล่อยดิ สู้เว้ย ซึ่งทรายเชื่อว่ามันจะมีอีกหลายคนเลยนะคะ ที่คิดเหมือนทรายค่ะว่า ในเมื่อ collagen มันจะลดลงปีละประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เราอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นต้นไป เราก็กินมันเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะทำให้มันทดแทนส่วนที่ร่างกายสูญเสียไป แต่คำถามก็คือว่าเออถ้าว่ากินกิน collagen เข้าไปแล้วมันจะสามารถทดแทนแล้วก็มาอยู่ตรงจุดตรงที่ที่มันควรจะอยู่ได้เลยไหม แบบมันเป็นชนิดเดียวกันกับที่ร่างกายเราสร้างไหมแล้วมันจะให้ผลเหมือนกันกับที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเองตอนที่เราเป็นเด็กๆได้หรือเปล่ามันก็มีคำถามเยอะนะทรายก็เลยไปลองดูงานวิจัยมาค่ะ ก็ไปเจองานวิจัยของยี่ห้อหนึ่ง เขาบอกว่าเออการกิน collagen เข้าไปเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้ตรวจพบ collagen ในระบบเลือดได้นะคะ ซึ่งยี่ห้อที่ทำขึ้นมาก็คือเมจิ ซึ่งเมจิก็ขาย collagen ไงเขาก็คือไม่น่าจะทำงานวิจัยที่ออกมาแล้วบอกว่า collagen มันไม่ดีหรอกอ่ะแต่เอาเป็นว่ามันก็ยังมีงานวิจัยอีกหลายตัวนะคะ ที่บอกว่าการกิน collagen นั้นมันมีผลไปในทิศทางที่ดี แต่ก็ไม่ได้มีงานวิจัยไหนที่จะออกมาแบบฟันธงได้เลยว่าการกิน collagen เข้าไปแล้วมันจะทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งขึ้นมาได้ เพราะว่า collagen เนี่ยมันก็คือแบบการรวมตัวของกลุ่มโปรตีนนะคะ ซึ่งมันมีหลากหลายมากอะมันมีหลาย แบบมาก แล้วก็การที่เอาไปวิจัย มันก็เอาไปวิจัยแบบคนละตัวคนละแบบกัน แล้วก็ยังไม่มีอะไรมากพอที่จะฟันธงด้วยว่าตัวนี้มันจะทำให้ร่างกายเราแบบเปล่งปลั่งสดใสขึ้นมาได้ขนาดนี้ เอาเป็นว่ามันก็จะยังอยู่ที่ความเชื่อนะคะ แต่ทรายก็เชื่อส่วนตัวทรายว่าเออ กินก็ได้มันก็ happy ดีกว่าไม่ได้กินเลยใช่ป่ะ อ่ะแล้วถ้าถามว่าจะต้องกิน collagen แบบไหนดี แบบหนึ่งที่ทรายว่าดีนะ ก็คือ collagen ที่ทำจากปลาหรือว่าหมูค่ะ เพราะว่ามันเป็น collagen ที่ใกล้เคียงกับ collagen ของมนุษย์มากที่สุดค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ เริ่มมีอาการปวดเข่าเข้ามาร่วมด้วยแบบไขข้อเริ่มฝืดแล้วแบบอิดอิดนั่งแล้วปวดยืนแล้วอ้อยขยับแล้วมันก็แก๊บอย่างเงี้ยไปเลย collagen type ทู ซึ่งทรายเจอทั้งสองอย่างนี้อยู่ใน collagen อันนี้ค่ะ ทาดา วริทะ วริทะ Days Up Collagen นะคะ ที่หยิบขึ้นมานี้ เขาไม่ใช่สปอนเซอร์ แต่เขาคือ <laughs> ของของเพื่อนค่ะ ซึ่งเพื่อนมันก็เลยแบบว่า เออมึง ช่วยกูพูดถึงสิ่งนี้หน่อย แต่ก็คือ ไม่ได้แบบหยิบมาพูดถึงโดยที่แบบลอยๆอะไรแบบนั้นนะ เพราะว่าก็กินด้วย แล้วก็จะมากินโชว์ คือด้วยความที่เพื่อนคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่เรียนหนังสือด้วยกันมาตั้งแต่ตอนอยู่เซนโยเซฟคอนแวนต์ เฮ้ยเราเป็นเด็กเซนโย ใครเป็นเด็กเซนโยกับเรามั่ง แต่ว่าเราไม่ค่อยดูเหมือนเด็กคอนแวนต์เท่าไหร่หรอก เพราะว่า เด็กคอนแวนต์เขาจะต้องแบบสวยๆละมุนละไมเรียบร้อยเนาะ ซึ่ง Sothida แบบไม่ใช่เลย เทน้ำ เทน้ำเข้าไปแบบนี้ อ่ะเราลองชิม อันนี้รสยูสุ ก็ละลายน้ำได้เร็วมากเลยนะ มันก็เป็นรสส้มยูสุที่อร่อยทีเดียว เคยกินหลายยี่ห้อ บางยี่ห้ออาจจะแบบเหม็นคาวปลานิดนึง แต่อันนี้โอเค กินดีๆนะพี่ทรายระวังหกใส่คอม เออ อู้ แต่ใดๆคือไม่ได้บอกว่ากิน collagen แล้วมันจะทำให้สวยหรือว่าพอแค่นั้นนะคะ เพราะงานวิจัยบอกว่าริ้วรอยที่เกิดขึ้นกับใบหน้าและผิวหนังของเราทั้งหมดนั้นมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป มันเป็นเพราะ แสงแดดค่ะ งานวิจัยนี้นะคะทำในผู้หญิงอายุ สามสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปี สองร้อยเก้าสิบแปด คนโดย PubMed Central แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของริ้วรอยหรือว่า Skin Aging มันเกิดจากแสงแดดนะคะ เพราะฉะนั้นต่อให้กิน collagen จนแบบโอ้โหแทบเป็นแทบตายก็แล้วกันนะ แล้ว collagen มันก็ไม่ได้ถูกใช่ไหมมันแล้วเราออกไปตากแดดเนี่ยมันก็จะเท่ากับว่าเรากิน collagen ทิ้ง <laughs> ไม่มีประโยชน์ เพราะว่า collagen และอิลาสตินใดๆเนี่ยนะ มันก็จะถูกทำลายจากแสงแดดใช่ไหม คือแสงแดดมันจะเป็นตัวที่ทำให้แบบผิวเราเนี่ยมันคล้ำขึ้น แล้วผิวเรามันคล้ำขึ้น มันมีเมลานินมากขึ้น มันก็เพราะว่าเรามีการอักเสบเกิดขึ้นค่ะ มันก็เลยจะทำให้เกิดเป็นริ้วรอย แล้วก็เป็นแบบรอยดำต่างๆนานา ซึ่งมึงไม่สามารถกิน collagen แล้วออกไปตากแดดได้นะ ไม่ เดี๋ยวเราจะกลับมาใส่หมวกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นกิน collagen อย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอค่ะ มันยังทำให้เราเนี่ยเหี่ยวได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุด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 ของที่สุดเลยในการใช้ skincare นะคะ เพื่อที่จะคงความอ่อนเยาว์ของเราเอาไว้นะคะ ก็คือการทาครีมกันแดดค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็ไม่ใช่สปอนเซอร์อีกแล้วนะคะ เป็นแบบว่าแบรนด์ที่เพื่อนช่วยทำส่งมานะคะ แต่ทรายก็เอามาใช้จริงๆเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ได้เอาขวดที่ใช้จริงๆมาให้ดู เพราะว่ามันก็จะเลอะเทอะนิดนึง อันเนี้ยชื่อแบรนด์ว่า Giggly เป็นแบรนด์ที่เคลมว่าเด็กอายุ หก เดือนขึ้นไปก็ใช้ได้ ซึ่งทรายพบว่ามันน่ารักมากเลยค่ะ ลูกชายทรายอ่ะคือชอบเพราะว่าขวดมันน่ารักงี้จึ้งฟึบอ่ะอู้ใหม่จริง เธอไม่ควรมารีวิวสินค้า beauty อะไรทั้งนั้น เอ้ย ออกแล้ว นี่ จุ้ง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 ซึ่งในการทาครีมกันแดดนะคะ เราจะพีชีพดีไหมอะซึ่งในการทาครีมกันแดดนะคะ เราจะต้องทาอย่างน้อยสองข้อนิ้ว หรือว่าถ้าเกิดว่าวัดเป็นเหรียญนะคะ ก็แบบ Money Monster ต้องวัดเป็นเหรียญ ก็คือเหรียญสิบค่ะ ทาไป นี่ ทาให้หมด คืออันเนี้ยมันดีตรงที่ว่า ทาแล้วรู้สึก เออ มันก็จะขาวนะ แต่ว่าทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะหายไป พี่ชื่อสุดฤทธิ์เลย ซึ่งเอาไปทาให้ลูกลูกก็ชื่นชอบ เพราะว่า เพราะว่าขวดมันน่ารักแหละ แล้วลูกก็ชอบให้นวดหน้าไม่มีอะไรหรอก นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะหายขาวกี่โมง ซึ่งทรายอ่ะปกติอ่ะทาก่อนแต่งหน้าแล้วนี่มันก็ประหลาดมากที่แบบมึงทาทับเมคอัพลงไป แต่ว่าในการที่ออกไปข้างนอกออกกองจริงๆอ่ะบางทีทรายก็คิดว่าทรายจำเป็นจะต้องทำนะแต่ว่าล้างมือก่อนล้างมือก่อนแล้วก็เอาอะไรซับหน้าก่อนแล้วนี่ทรายก็ไม่ได้แต่งเยอะไม่ได้ลงรองพื้นอะไรแค่เขียนตาเฉยๆแล้วก็มันมีแป้ง <laughs> นี่ เดี๋ยวเราลองถอยหลังกลับไปว่าเฮ้ยรอดเปล่าวะเอาพี่ Sai เอาให้ดีเอาให้ดีสวยยังฉันคิดว่าฉันสวยตลอดเวลาแหละเฮ้ยมีสิวเฮ้ยมีสิวมันเป็นสิวสาวแล้วคลิปนี้ก็เห็นคิ้วดิฉันด้วยอ่ะเคปะล่ะ ฉ่ำสุด ซึ่งแบรนด์กริกกี้เนี่ยนะคะ เขาเคลมว่าเขาสามารถกันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี เอส พี เอฟ บวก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  ซึ่งเป็น เอส พี เอฟ ที่เยอะที่สุดแล้วที่จะทำได้นะคะ กันทั้งแสงอินฟราเรดแล้วก็ blue light ด้วย ซึ่งมันก็ตอบโจทย์ดิฉันมากที่จะต้องทำงานหน้าคอมพิวเตอร์วันละ ยี่สิบห้า ชั่วโมง วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เออ นั่นแหละรู้สึกเหมือนตัวเองทำงานวันละ ยี่สิบห้า ชั่วโมง เพราะว่านอกจากมาถ่ายงานอันนี้แล้วที่เหลือก็คือเขียนงานทั้งหมดเลย และถ้าเกิดว่าหยุดพักจากการเขียนงานก็คือเดินทางออกไปถ่ายงานอีกเหมือนกัน แล้วเวลาถ่ายงานก็คือโอ้โหคุณพระไฟรอบทิศทางเลยจ้า ไฟแบบมาจากตรงนี้มาจากตรงนี้ไฟมาจากข้างล่างค่ะ และถ้าเกิดว่าเราไม่ทาครีมกันแดดที่มันดีพอแล้วที่มันแน่นพอเนี่ยนะ ยังไงหน้าก็เหี่ยว อุ๊ย ยังไงหน้าคุณก็เหี่ยวค่ะ เฮ้ย แล้ว แล้วในนี้ทรายก็ไปหามาว่า เฮ้ย แล้วพี่แล้วมัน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 มีจุดเด่นอะไรไหมอ่ะทรายก็เลยไปเจอมานะคะมันมีสารตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่าสารเอ็กโทอินนะคะ หน้าตาโมเลกุลมันเป็นแบบนี้ค่ะ บอกว่ามันปกป้องแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งของผิวได้ด้วยนะคะ ยังไงมันมี story ซึ่งอันนี้ชอบมาก story ของมันก็คือ มันเป็นจุลินทรีย์เล็กๆ ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าขึ้นชื่อเลย พี่อ่านไม่ออก อาศัยอยู่ในทะเลสาบน้ำเค็มของอียิปต์นะคะ ซึ่งแร้งแค้นมาก มีแสงแดดแผดเผาตอนกลางวันตอนกลางวันเนี่ยมีอุณหภูมิสูงถึง หกสิบ องศาเซลเซียส เฮ้ยมึงคือคิดภาพประเทศไทยตอนร้อนก็คือแค่ สี่สิบ กว่าองศาเซลเซียส แล้วที่ทะเลสาบแห่งนี้คืออุณหภูมิสูงถึง หกสิบ องศาเซลเซียสในตอนกลางวัน และในตอนกลางคืนก็คือ ศูนย์ องศาเซลเซียส เรียกว่าเป็นภูมิอากาศที่แบบทรหดแย่มาก แต่ไอ้เจ้าจุลินทรีย์ที่อ่านไม่ออกอันเนี้ยมันก็สามารถอยู่รอดมาได้ ซึ่งเขาก็ไปค้นพบความลับนะคะ เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดห้า เขาว่าไอ้เจ้าจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยมันสร้างสารขึ้นมาชื่อว่าเอ็กโทอินออกมาห่อหุ้มเซลล์ของมันเอาไว้นะคะ โดยการที่ดึงโมเลกุลน้ำล้อมรอบเซลล์ เหมือนการมีเกราะป้องกันสมดุลของเซลล์ค่ะ และสิ่งนี้ก็คือจะมาเคลือบอยู่บนหน้าเรานี่แล้ว ด้วยกิกกี้นี่นะคะ โอ้โห เพื่อนฝากรีวิวอะเราว่าคุ้มฉ่ำมากอะแล้วก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งกับ routine beauty ของ Sothida นะจริงๆเราเป็น Sothida เป็นคนบ้าคนหนึ่งที่ทำอะไรหลายอย่างเยอะแยะมากมาย เยอะมากจริงๆในการที่จะทำอะไรไม่ใช่แค่แบบ เออนั่นแหละ ช่างมันเถอะ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจเป็นสปอนเซอร์ beauty ที่ต้องการการรีวิวแบบนี้นะคะ เข้ามาเดี๋ยวเราจะพูดเพิ่มเติมเรื่อง beauty ให้ฟังค่ะ ใดๆก็ตามอย่าลืมกด subscribe Money Monster เอาไว้นะคะ เพราะว่า Money Monster stop for nothing.